ายแบบชัดเจนมากเลย
ไอ้ที่ว่าบวมปวด
หายครับ
มันยุบลงไปเลยนะคะ
ใช่ครับเห็นผลมาก
แล้วตามข้อแบบนี้นะคะที่ว่ามันบวมก็คือยุบให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
ยุบเลยยุบเลย ใช่ แล้วเดินเดินสะดวกแบบเดินสบายมาก
ค่ะ ก็เริ่มทานอาหารแสลงได้บ้าง
ได้บ้างได้บ้างครับ ได้บ้าง
ไม่มีอาการปวดตามมา
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีโอเค
ค่ะ
ผมรับประทานตัวนี้นะยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่การดื่มเหล้าแต่ผมเป็นคนที่ดื่มเหล้าหนักมาก ตอนนี้ เพื่อนๆชวนไปผมอยากจะไปนะผมรับประทานตัวนี้มาแล้ว ผมสามารถไปรับประทานได้ เราว่าสุดยอดตัวนี้
คุ้มค่ากับคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ
คุ้มค่ามาก ใช่ ถ้าผมเจอดีเก๊าแต่แรกนะ ผมไม่เสียเวลาที่ว่าไปซื้อ 3-4 ยี่ห้อที่ผมรับประทาน ไม่เห็นผล แต่พอเจอดีเก๊าตัวนี้ ยอมรับว่าเห็นผลทันตาครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับพรนะคะวันนี้พรจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ดีเก๊าของเราซึ่งเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะวันนี้พรก็อยู่ที่บ้านซับใต้อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้เราไปเจอลูกค้าที่ทานตัวจริงเสียงจริงกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อจู้ครับ
ลุงจุนะคะลุงจุอายุกี่ปีคะ
ครับผม 53 ปีครับ
53 ปีลุงจุมีอาชีพอะไร
รับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋อเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดนี้เลยใช่ไหมคะ
อยู่ที่ลพบุรีแต่ว่าเราก็มีคนจ้างมาก็มาทำที่นี่ครับ
มาทำที่นี่นะคะแล้วลุงจุเจอผลิตภัณฑ์ดีเก๊าของเราช่องทางไหนคะ
ครับ ในเพจครับ
ในเพจเห็นว่าเขารีวิวแล้วน่าสนใจเหมือนอาการเหมือนกันก็เลยลองสั่งมาทานนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีเก๊าคุณลุงมีอาการปวดบริเวณไหนคะ
ข้อเท้าแล้วก็ปวดนิ้ว
ปวดนิ้วนะคะ
มันไม่เหมือนมีอาการบวม
ปวดบวมปวดยุบยุบบวมๆใช่ไหมคะ
ครับ ยุบบวมครับ
ค่ะ
ใช่
แล้วทานอาหารแสลงได้ไหมคะมี
ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ผมเป็นคนรับประทานเหล้าเยอะมาก
อ๋อถ้าแอลกอฮอล์นี่ก็คืออาหารแสลงโดยตรงของโรคเก๊าท์เลยนะคะ
ครับ
คือจะบวมถ้ามันมีอาการปวดนี่คือมันจะบวมตีขึ้นทั้งร่างกายเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็คือเมื่อยเลยนะคะ
ครับ เมื่อยแล้วก็ทำงานไม่ได้เรี่ยวแรงก็ไม่มี
อ๋อค่ะแล้วหลังจากทานผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์คุณลุงมีอาการเห็นผลยังไงบ้างคะ
ครับ เห็นผลดีมากๆเลยครับ ยอมรับว่าตัวนี้ผมซื้อมา2 กล่องนะก็ยอมรับเลยว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ได้แล้วก็เหมาะสมการที่เรารับประทานแล้วก็มีเห็นผลแบบชัดเจน
อ๋อ
หายแบบชัดเจนมากเลย
ไอ้ ที่ว่าบวมปวด
หายครับ
มันยุบลงไปเลยนะคะ
ใช่ครับเห็นผลมาก
แล้วตามข้อแบบนี้นะคะที่ว่ามันบวมก็คือยุบให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
ยุบเลยยุบเลย ใช่ แล้วเดินเดินสะดวกแบบเดินสบายมาก
ค่ะ ก็เริ่มทานอาหารแสลงได้บ้าง
ได้บ้างได้บ้างครับ ได้บ้าง
ไม่มีอาการปวดตามมา
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีโอเค
ค่ะ
ผมรับประทานตัวนี้นะยอมรับเลยว่าเมื่อก่อนนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่การดื่มเหล้าแต่ผมเป็นคนที่ดื่มเหล้าหนักมาก ตอนนี้ เพื่อนๆชวนไปผมอยากจะไปนะผมรับประทานตัวนี้มาแล้ว ผมสามารถไปรับประทานได้ แล้วสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องการดื่มสุรา หรือว่าการดื่ม สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้เลย
คือไปกับเพื่อนได้ปกติแล้วนะคะ
ได้เลยได้เลยครับ ได้เลยครับ
คือไม่มีอาการปวดขึ้นมาอีกแล้วเนาะ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย
ค่ะ ก็คือคุณลุงนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีเก๊าไปก็คือสามารถดื่มอาหารที่ว่าแสลงได้บ้างแล้วนะคะไม่มีอาการปวดค่ะ
ครับ
แล้วก็ถ้าคุณลุง ไปเจอเพื่อนที่มีอาการปวดเหมือนกันคะ
ผมจะแนะนำว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะผมยอมรับเลยว่า ทานแล้วเห็นผล แล้วคุณจะกินของแสลงได้ตลอดหรือคุณจะกินผักดองหรือคุณจะกิน
อาหารทะเลยอดผัก
อะไรนะอาหารทะเลอะไรได้หมดเลยคุณจะเป็น
ค่ะ สัตว์ปีกนะคะ
ได้หมดได้หมด
อาหารแสลงนะคะ
ใช่ได้หมดเลยครับได้หมดครับ
หลังจากนั้นก็คือลุงจุก็คือลองแล้วมันไม่มีอาการปวดขึ้นมานะคะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยครับไม่มีคือเหมือนหายหมดเลยอะไรเงี้ย
โอ้สุดยอดเลย ถ้ามีคะแนนให้สัก100คะแนน
ผมให้เต็มร้อย
โอ้สุดยอดมากๆนะคะมีคะแนน100ก็ให้เต็ม100เลยค่ะอยากจะให้คุณลุงช่วยเล่านิดนึงนะคะเพราะว่าท่านที่ชมอยู่อาจจะคิดว่า
ครับ
ไปจ้างมาหรือเปล่านะคะเป็นหน้าม้ามาหรือเปล่าช่วยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ไม่มีครับตอนนี้คือผมรับประทานจริงๆครับคือเห็นผลเลยครับไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เห็นผลเลยครับผมสั่งมา2กล่อง ทาน2กล่องนี้เห็นผลทันตาครับยอมรับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สุดยอด
ถามลุงจุนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีเก๊าของเราเนี่ยมันแพงไปไหมมันคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ลุงจุจ่ายไปไหม
ผมว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าคุ้มมากเวลาเรารับประทานไปแล้วเราเห็นผลเรามีความภูมิใจตัวเองอ่ะพอเรารับประทานไปแล้วพอมีความเห็นผลสำเร็จผลสำหรับเรานะ ไม่แพงครับสำหรับนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
คุ้มค่าแน่นอนนะคะ
ใช่ครับคุ้มมากคุ้มมาก
ค่ะ
ครับ
ลุงจุเคยทานตัวอื่นไหมก่อนที่จะทานยาตัวนี้
เคยทานมาแล้วนะประมาณ3 4ยี่ห้อ
3-4 ยี่ห้อแล้วไม่เห็นผลเลย
ไม่เห็นผลตัวผมรับประทานตัวนี้นะเห็นผลมากผมยอมรับว่าตัวนี้ คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะผมยอมรับว่า แม้แต่ทุกคนนะไม่ได้มีเตรียมกันไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้จ้างผม สุดยอดครับผมยอมรับว่าสุดยอดตัวนี้
คุ้มค่ากับคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปแน่นอนนะคะ
คุ้มค่ามาก ใช่ถ้าผมเจอดีเก๊าแต่แรกนะผมไม่เสียเวลาที่ว่าไปซื้อ 3-4 ยี่ห้อที่ผมรับประทาน ไม่เห็นผลแต่พอเจอดีเก๊าตัวนี้ ยอมรับว่าเห็นผลทันตาครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีเก๊าของเราสำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดตามข้อตามนิ้วมือนิ้วเท้านะคะที่ว่ากรดยูริกสูงนะคะทำให้เกิดการปวดบวมนะคะผลิตภัณฑ์ดีเก๊าของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์มากที่สุดในเวลานี้นะคะผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะติดต่อปรึกษาเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้พรขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณลุงจุมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และ Ganoderma lucidum หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ